สวัสดีค่ะพบกับเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปทำลาบปลาดุกกับแม่นะคะ ตอนนี้แม่กำลังทำอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูแม่ทำด้วยกันนะคะ สับให้มันละเอียดเนาะ
อืมสับให้มันละเอียด
วันนี้เราก็ จะทำเมนูลาบปลาดุก ปลาดุกซื้อมาตัวละ20 บาท <laughs> ซื้อมาจากในบ้านเนาะแม่เนาะ
ซื้อมาจากในบ้าน ตัวละ20 บาท
ตัว 20 บาท
<coughs> เอามาทำลาบ กับข้าวเช้า
กับข้าวเช้าวันนี้นะคะ ลาบปลาดุกค่ะ เราก็ต้องสับให้มันละเอียดก่อนแต่ไม่ให้มันมีก้างนะคะ ให้กินง่ายๆนะแม่
กินง่ายๆ
เมนูลาบปลาดุก ปลาดุกย่าง นี่2 ตัว วันนี้2 ตัวก็ได้เยอะอยู่
มันมากปลาดุก
ยังก็แม่ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มการคั่วนะคะ
คั่วให้สุกใส่น้ำปลาร้า
คั่ว ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำนิดหน่อยเนาะ
เติมน้ำนิดหน่อย แห้งไป ใส่น้ำอีก
เติมน้ำ
ก็ยังเหนียวอยู่ ใส่เยอะ2ตัว ใส่น้ำอีกเนาะ
ให้มันมีน้ำขลุกขลิก <laughs> อะไร ให้น้ำขลุกขลิกไปหน่อย น้ำพอประมาณเนาะพอหน่อย
ใส่หอมใส่ข้าวคั่วลงไปมันก็จะแห้ง
อ๋อ
มันจะเหนียว
มันจะเหนียว
จะแค้นมันน้ำไม่เยอะ
คั่วนานบ่แม่
จนกว่ามันจะสุก ยังไม่สุก
ให้น้ำมันอันนี้บ่ให้น้ำมันแห้งๆหน่อยนึงบ่
พอไหมเติมน้ำแค่นี้
อืมพอ
เอาน้ำอีกไหม เผื่อใส่หอมใส่หอมก็จะแค้นขึ้นอีก
อืมก็ได้ละ ทำสูตรไปแหละ <laughs> เนาะปกติหนูก็ไม่รู้ว่าต้องใส่หนูคิดว่ามันสุกแล้วหนูก็จะไม่คั่วนะ
ต้องคั่วใส่น้ำปลาร้าเข้ากันมันถึงจะหอม
<laughs> อ๋อ คั่วให้ คั่วให้ใส่น้ำปลาร้ากับน้ำ
ใส่น้ำปลาร้ากับน้ำก็ พอมันเย็นก็ ใส่มะนาวใส่หอมใส่พริกป่นข้าวคั่ว
อืม
เครื่องปรุง
อ่ะ ใส่อีกหน่อยก็ได้แล้วแต่แม่น่ะ กลัวมันอันนี้แห้งไป
แค่นี้แหละ
อืม
ใส่เยอะก็จะเป็นป่น
พอละ ค่ะ
กินมัน
เอาประมาณนี้นะคะนี่ ก็ให้น้ำปลาร้ากับน้ำสุกก่อนนะน้ำปลาร้ามันสุก นี่นะคะเครื่องปรุงของเรา นี่หอมแดงหอม อะไรนะ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ ใบมะกรูดใบสะระแหน่ ข้าวคั่วเอ้ยมะนาวข้าวคั่ว น้ำปลาพริกป่นผงชูรสค่ะ นี่เดี๋ยวแม่ก็จะเริ่มปรุงแล้วนะคะ นะ
ใส่มะนาวก่อน
นี่ค่ะแม่หมอนนะคะสูตรแม่หมอนค่ะวันนี้ ใส่มะนาว
เอาเปรี้ยวไหม
ก็เอาพอดี
พอดีพอดีเหรอ
พอดีเดี๋ยว พ่อไม่ชอบเปรี้ยวนะ
<laughs>
<laughs> เอาพอดีค่ะ
เปรี้ยวอีกนิดนึง
น้ำปลาร้ามันอาจจะเค็มหน่อยนะแม่เนาะ
ไม่เค็มพอดี
พอดีใช่ไหม
ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่แค่นี้แหละ
อืม
เอาน้ำปลาลงใส่ก่อน ไหนล่ะ ไม่เค็มเหมือนก่อนแล้ว ใส่แค่นี้ก่อน ใส่ชูรสลงไป ไม่ใส่เยอะนะชูรส
ถ้าใครชอบมากก็เติมได้ตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้ของเราก็จะใส่นิดหน่อยนะแม่เนาะแม่บอกว่าไม่ได้ใส่เยอะใส่พอให้ <laughs> รสชาติเพิ่ม
ชูรสไม่ได้ใส่มาก
ใส่พอนิดนิดหน่อยหน่อยๆค่ะ
พริกป่นใส่มากหน่อย
นี่ นี่พริกป่นนี่จัดเต็มค่ะพริกป่น <laughs> โอ้
ให้เผ็ด จัดเต็มเพราะปลามันคาว
ต้องให้รสจัดหน่อยใช่ไหมคะแม่ ดูใส่เข้าไปเยอะอยู่แต่มันก็ยังไม่ค่อยสีแดงเท่าไหร่เนาะ ปลามันเยอะอยู่ เต็ม
อะไรเอา ข้าวคั่วใส่เอาหอมใส่ก่อน
ตามด้วยข้าวคั่ว
ข้าวคั่วใส่หมดเลย
ใส่ หอม ใส่สะระแหน่สุดท้ายเหรอคะ เคล็ดลับ
น่ากินเนาะ
ถ้ามีข้าวเหนียวจิ้ม <laughs> วันนี้ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะ
อันนี้ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียว
ไม่รู้ว่าตอนกับข้าวจะเจออะไรนะคะตอนเช้าบางทีเราก็รอรถพุ่มพวง แต่วันนี้แม่ไป
อันนี้ทำก่อนไปเจอย่างปลาอยู่ บ้านอยู่ในบ้านเขาขาย ก็ซื้อมาทำ
นี่ค่ะแม่ไป เดินไปในบ้านเนาะ ไปเห็นเขาย่างปลาดุกก็เลยซื้อมา
อ้าวเฟื่องซิมดู
เอา เสร็จแล้วเหรอแม่
เสร็จแล้ว
อ๋อเอานี่แค่โรยไว้ข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหม
โรยก็ได้คนออกก็ได้เอาชิมเอา อร่อยไหมไม่อร่อยก็เติมอะไรลงไปก็เติม แซ่บปาก
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ
แซ่บปากเลยถ้าไม่เค็มก็เอาลงใส่
อ๋อแซ่บ นี่ค่ะ แซ่บแล้วแม่พอละ
พอไหม
พอแล้วค่ะ นี่นะคะ เมนูเช้านี้ค่ะลาบปลาดุกนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เฟื่องฟ้า Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ตัวน้อยมาพอดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว
เมื่อเดี๋ยว